วินาทีมิ้นต์ ชาลิดาโผล่ร่วมเฟรมหมากปริญ คิมเบอร์ลี่ในงานแต่ง ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงานวิวาห์สุดชื่นมื่นของคู่รักพระเอกนอกจอ อย่างพระเอกหนุ่มหมากปริญ และนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ ณ ห้องเวิลด์บอลรูม โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์ ทั้งนี้ในงานคนบันเทิงเกือบทั้งวงการเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่ง อาทิ ญาญ่าอุรัสยา ณเดชน์ คูกิมิยะ มากกี้ป๊อก ปูสุภาพร ตู่ปิยวดีมาวิน นกฉัตรชัย นกสินจัย เอสุภชัย มะปรางวิลาการ ซานิ ดีเจเอกกี้ อ้นศรีพันธ์ แหม่มจินตลา วุ้นเส้นวิริฒิพา เมเฟื่องอารมณ์ แก้มวิชญานีเป็นต้น และต้องบอกเลยว่าเป็นวินาทีที่หลายคนรอคอย เมื่อนางเอกสาวมิ้นต์ ชาลิดา โผล่ร่วมเฟรม หมากปริญคิมเบอร์ลี่ ในงานแต่ง หลังครั้งหนึ่งหมากปริญและมิ้นต์ ชาลิดา เคยมีดราม่ากันครั้งใหญ่ และการเดินทางมาร่วมงานแต่งในครั้งนี้ ก็นับว่าเป็นสัญญาณที่ดีของมิตรภาพอีกครั้ง ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ